Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อ เขาจบกับคนนั้นจริงๆแล้วหรือว่ายังไม่จบนะคะ ก็สำหรับคนที่มีบุคคลที่สามหรือมีกันสามคนอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ ไม่ว่าเขาจะไม่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแรกหรือบุคคลที่สามหรือบุคคลที่สองอะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาเป็นว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีมากกว่าคนสองคนนะ เขาอาจจะเคยพูดเคยบอกกับคุณนะคะ ว่าจะจบนะคะ กับอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่ายังไงเนี่ย บางคนอาจจะกำลังสงสัยเคลือบแคลงใจว่าเขาจบกันจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดูได้นะ มีสามกองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะ เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ดูแล้วห้ามห้ามอิน ห้ามซีเรียสนะคะ หัวข้อนี้นะ มีลูกดวงบางท่านขอก๊อปเข้ามานะคะ ก๊อปทำให้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาจบกับอีกคนหนึ่งจริงๆไหมนะคะ เขาจบกันหรือยังไม่ได้จบคะ มาดูกันนะคะ ดูแล้วห้ามซีเรียสเนาะ ไม่ว่าผลการทำนายจะออกมาแบบไหนนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ สถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เช่นกัน สี่เหรียญนะคะ High Priestess นะคะ หกไม้เท้านะคะ ก๊อฟจะดูเลยนะคะว่าจบหรือไม่จบนะ ก๊อฟจะไม่ได้ขยายพลังงานคุณกับเขานะคะ แน่นอนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีการมากกว่าสองคนขึ้นไปนะคะ Six of Wands นะคะ Queen of Pentacles นะ แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ The Hermit นะ เก้าดาบนะคะ แปดเหรียญ สิบดาบ สองไม้เท้า ใต้สำรับเป็น Tower กองแรกนะคะ คือความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างเขากับอีกคนนึงเนี่ย คนคนนี้แน่นอนว่ามีมีเพราะว่ามีไพ่ High Priestess เนาะคนในความลับไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขาไปมีคนในความลับก็ได้เช่นกันนะคะ สถานการณ์ตรงนี้เนาะ แต่แน่นอนว่าความสัมพันธ์คุณกับเขามันเกิดปัญหากัน นะคะ แต่ปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ ยังคงคาราคาซังคนคนนี้ก็ยังเลือกไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละค่ะ นะคะ ถึงแม้ว่าไพ่ Tower เนี่ยมันจะเป็นไพ่ของการพังการจบการเลิก แต่ไพ่ Tower เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นไพ่ Death ที่ถึงขั้นจะ แยกทางกันจริงๆหรือจบกันโดยที่แบบจบกันแบบอย่างสิ้นเชิงถาวรอะไรประมาณเนี้ย นะคะไพ่ Tower เป็นการพังเป็นการ มีปัญหาเป็นการทะเลาะเบาะแว้งเป็นการเป็นการจบเป็นการแบบ เหมือนจะเลิกลากันก็จริงแต่ นะคะไพ่ที่มาขยายพลังงานไพ่ส่วนใหญ่เป็นไพ่ของการที่คนคนนี้ ยังเลิกไม่ได้ยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ นะคะยังคงมีความเจ็บปวดยังคงมีความคือตอนนี้สถานการณ์อ่ะมันเจ็บปวดกันทุกฝ่ายแล้วค่ะ นะคะมันเจ็บปวดกันทั้งหมด นะแต่คนคนนี้เองอ่ะเหมือนเขาเองเขาก็ยังพยายามเก็บ เก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องการที่จะพยายามดันทุลังไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย นะคะยังคงอยากที่จะไปต่อยังคงพยายามนะ Six of Wands เนี่ยเป็นไพ่เรือนะคะที่เขากำลังจะพยายามมุ่งหน้าทะยานไปจะไปจะดันทุลังไปให้ได้อะพูดง่ายๆไม่อยากจะจบไม่อยากจะเลิกคือเจ็บก็เจ็บนะคะแต่ก็ยังอยากที่จะรดน้ำพรวนดินเนี่ยไพ่ใบเนี้ยแอะอ่าแปดเหรียญเนี่ยค่ะเป็นไพ่การที่ผู้หญิงเห็นไหมคะ รดน้ำนะคะดอกไม้ยังอยากจะไปต่อยังอยากที่จะมีความสัมพันธ์นี้ต่อนะ นะคะยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทิ้งไปเลยถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหานะคะถึงแม้ว่าจะทะเลาะถึงแม้ว่าจะมีปัญหา หรือจับโป๊ะแตกกันได้หรือความลับถูกเปิดเผยอะไรก็แล้วแต่ แต่ในความเป็นจริงแล้วคนคนนี้เลือกที่จะเงียบ แล้วก็ยังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจนะคะ ยังไม่ได้คิดที่จะ ให้จบเพียงแค่นี้ แต่สถานการณ์ตอนนี้คือเจ็บอย่างแสนสาหัสกันนะคะนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยเจ็บสุดนะคะแต่ก็ว่า คนที่เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือเป็นบุคคลที่สามเข้าไปอ่ะมันก็เจ็บกันหมดละค่ะ นะคะแต่แน่นอนว่าความสัมพันธ์ของเขาถามว่า จบกันหรือยังจบแบบขาดกันหรือยังยังนะคะกองแรกยังไม่ขาดนะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังคงมีการพัฒนากันได้ต่อถึงแม้ว่ามันจะเป็นปัญหา Tower ก็คือเป็นปัญหาที่แบบความลับถูกเปิดเผยหรือความจริงถูกเปิดเผยหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีการพังกันแบบกระทันหันแต่ มันมีโอกาสที่คนคนนี้นะคะจะกลับเข้าไปพยายามตามเขาตื้อเขากลับมาในความสัมพันธ์หรือยังคงพยายามที่จะดันทุลังไปต่อในความสัมพันธ์นี้ นะคะถึงแม้ว่าเขาก็รู้ว่าเขาทำให้ ทุกฝ่ายเจ็บปวดนะคะ คนคนนี้เลือกที่จะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ นะคะ แล้วก็เป็นสองไม้เท้า ยังไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง นะคะ นี่ก็คือเป็นคำตอบนะ ก๊อฟจะทำแค่สั้นๆเท่านั้นนะคะ เพราะจริงๆ เอ่อ เอ่อ คำถามที่เป็นหัวข้อ topic ประมาณนี้ ก๊อฟจะไม่ค่อยอยากทำสักเท่าไหร่ ทีนี้ มีลูกดวงนะคะ ให้ก๊อฟช่วยทำให้นะคะ ก็ทำให้เนาะ แต่ว่าการที่จะให้ก๊อฟฟันเฟิร์มไปเลยว่าเขาจะเลือกใครอันเนี้ยก๊อฟขออนุญาตนะคะ ก๊อฟขอไม่ทำแบบอย่างนั้นเนาะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าคิดมากนะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนอะ ก๊อฟเข้าใจทุกฝ่ายอะค่ะ นะคะ มันไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นสถานการณ์นี้นะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็จำเป็นที่ต้องเกิด แต่ถ้าเลือกได้เลี่ยงได้ก็พยายาม เลี่ยงนะคะ พยายามที่จะแบบอย่าเอาตัวเองไปอยู่จุดตรงนั้นดีกว่านะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สองกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาเลิกกับอีกคนหนึ่งจริงๆไหมนะคะ เขาเลิกกันจริงหรือเปล่านะคะ มาดูกันเนาะ คนที่เขาอาจจะบอกกับคุณว่าเขาเลิกกันแล้ว หรือว่าเขากำลัง จะเลิกกัน หรือเขากำลังจะยุติความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะ อยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่เนาะ นะคะ มาดูกันว่าเขา เลิกจริงไหม เขาพูดจริงไหมนะคะ ก๊อฟจะไม่ได้ดูพลังงานนะ จะดูเลยนะคะว่าเขาเลิกหรือไม่เลิกนะคะ Judgment หกไม้เท้า หกถ้วยนะคะ Hierophant นะคะ สองเหรียญ สิบดาบนะคะ ห้าเหรียญค่ะ สามดาบ เจ็ดเหรียญนะคะ Hangman ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วย คือไพ่ถามว่าเขากับคนนั้นเลิกกันจริงๆแล้วหรือยังนะคะ คือพลังงานหน้าไพ่เขายังไม่ได้เลิก นะคะ แต่ความรักครั้งนี้แน่นอนว่ามันเป็นความรักที่ มีบุคคลสามบุคคลแน่นอนนะคะ สามดาบอย่างเงี้ย มีการแทงข้างหลังนะคะ มีการ ทำอะไรที่แบบทำผิดต่อกันนะนะ มีทั้งไพ่ Hierophant แต่แน่นอนว่าก็ตามหัวข้อนั่นแหละค่ะนะคะ มันเป็น มันเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าแน่นอนนะคะ คือต้องบอกว่าคนคนนี้นะ มันเป็นในเรื่องของวาระกรรมด้วยนะคะ กองเนี้ยเป็นในเรื่องของกรรมที่คุณจะต้องมาเจอสถานการณ์นี้กันทั้งสามคนนะคะ นะคะ พี่ เอ่อ มีไพ่ Judgment มาเป็นไพ่ใบแรกเลยนะคะ คนคนนี้เขาก็ยังคงที่ จะไปต่อ ความสัมพันธ์เนี้ยเขายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ สองเหรียญ ยังมีความลังเล ยังมีความสับสน ยังมีความ ยังมีความรู้สึกว่ายังมีความไม่แน่ใจอะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไง ไม่รู้จะเลือกใคร นะคะ คนคนนี้น่าจะมีคนเก่าๆ อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีคุณด้วย อาจจะคนรักเก่ากลับมา หรือคนรักเก่าครอบครัวเก่าที่ยังไม่ได้ตัดจบ แต่คนคนนี้ก็ยังเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ นะคะ ไพ่ไม่ได้มีไพ่บ่งบอกว่าเขาเลิกกันแล้ว หรือว่าเขาตัดแล้ว แต่มันเป็นไพ่ของการที่มันยังคาราคาซัง แล้วคนคนนี้ก็ยังคง นะคะ เป็นแฮงแมน ยังไม่สามารถจัดการแก้ไขปัญหาอะไรได้ ในขณะเดียวกันนะคะ คนคนนี้ ก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างรักเผื่อเลือกนะ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ใต้สำรับเหมือนแบบรักพี่เสียดายน้อง นะคะ อีกคนนึงก็รักไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ก็คือรักกันนะคะ แต่ก็คาราคาซัง นะคะ วุ่นวายกันไปหมด สามดาบนะคะ ทำให้สถานการณ์ตัวคุณเองคุณก็เหมือนกับตายทั้งเป็นนั่นแหละค่ะนะคะ ทั้งสิบดาบ ทั้งสามดาบ ทั้งห้าเหรียญ เหมือนคุณแบบ คนคนนี้อาจจะแบบทอดทิ้งคุณแล้วกลับไปหาคนเก่าๆก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนรัก ที่คบกันอยู่แล้วเขาไปมีคนอื่นก็ได้นะ แต่เขาก็ยังคงวนเวียนไปๆกลับๆรักๆเลิกๆตัดสินใจจะเอายังไงก็ไม่เอา แต่ถามว่าเขาเลิกกับอีกฝ่ายหนึ่งไหม ไม่เลิกนะคะ ยังไม่ได้เลิก เขาก็ยังคงคาราคาซังยังอยู่แบบเนี้ย สองคนเวียนไปวนมานะคะ สลับกันไปสลับกันมาอยู่แบบเนี้ยค่ะนะคะ คนคนนี้ก็ยังคงไม่ได้จัดการแก้ไขอะไร ยังคงปล่อยให้สถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ นะคะ เหมือนกับเขามองว่าปล่อยให้มันแล้วเป็นไปตามโชคชะตานะคะ แล้วแต่บุญกรรม แต่ถามว่าเขาเลือกได้หรือยัง ตัดสินใจได้หรือยัง ยัง นะคะ แล้วก็แต่ถามว่าเขารักไหมเนี่ย รักแน่นอน แต่การรักของเขามันเป็นการรักทั้งสองคนนะคะ มันเป็นความรักที่ยังคงแบบ เขาค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะ คือคุณน่ะต้องเจ็บปวด อีกคนนึงก็ต้องเจ็บปวดเช่นกัน แต่คนคนนี้ก็ไม่เลือกที่เขาจะทำอะไร ไม่ take action ที่จะแก้ไขอะไรก็คือนิ่ง นะคะ ประมาณนี้เนาะ คือ ต้อง จะบอกยังไงดีอะ คือสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ย เรื่อง third party เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกเนาะ แต่ทีนี้เวลาสถานการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วแน่นอนอะ มันมีแต่เจ็บกับเจ็บ จะ จะอยู่ก็เจ็บ จะเลิกก็เจ็บ รักก็เจ็บ เลิกก็เจ็บประมาณเนี้ย แต่คุณก็ต้อง ก็ต้องดูอะค่ะว่า แบบไหนที่จะเจ็บแล้วแบบจบเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จะเจ็บคาราคาซังหรือว่าจะเจ็บ ไปตลอดชีวิต อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับที่ฟรีวิลของคุณเองเท่านั้น ไพ่เป็นแค่แนวทาง นะคะ แต่ถ้ามาถามตามหัวข้อ topic ว่า เขาจะเลิกกับคนคนนั้นหรือยัง หรือเขาเลิกกันหรือยังเนี่ย ยังนะคะ ยังไม่ได้เลิก ความสัมพันธ์ก็ยังวนๆเวียนๆไปๆกลับๆระหว่างคุณกับอีกคนอยู่แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่ได้สรุปอะไรทั้งสิ้นเนาะ จะมาดูเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังสำเร็จนะ แล้วก็ รักตัวเองมากๆ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สามกันนะคะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาเลิกกับอีกคนจริงๆแล้วหรือยังนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์แน่นอนว่าจะต้องเป็นลักษณะของสามคนนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนประมาณนี้นะคะ ที่มีบุคคลสามบุคคลขึ้นไปนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์เนาะ เราลองมาดูว่า เขาเลิกกันจริงๆไหม หรือว่าเขาแค่โกหก หรือว่า หลอกลวงเราไปวันๆนะคะ แล้วลองมาดูกันว่าเขาจบกันจริงๆหรือเปล่า ดูเป็น topic สั้นๆนะคะ ดูแค่เป็น guideline เป็นแนวทางเท่านั้นนะ สิบถ้วยนะคะ แป๊บนึงนะคะ ควีนถือเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ Tower Hangman ค่ะ Judgment King ถือดาบ แปดเหรียญนะคะ ห้าเหรียญนะคะ <coughs> The World นะคะ Knight ถือเหรียญนะคะ คนกองที่ สาม ถามว่าเขาเลิกกันหรือยังนะคะ คนคนนี้ยังเป็นลักษณะแบบ คือมันพังมันหยุดเขาพยายามตัดนะคะ เขาพยายามตัดอยู่ เขากำลังพยายามที่จะนิ่ง กำลังพยายามที่จะเฉย กำลังพยายามที่จะ ไม่ไปสนใจ ไม่ไปโฟกัสนะคะ นะคะ เขาพยายามที่จะกลับมาแบบ มาอยู่กับครอบครัว พยายามที่อยากจะกลับมาแบบ ดีกับครอบครัวเหมือนเดิมอะนะคะ นะคะ แต่แต่ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยถามว่ามันมันตัดกันได้ถาวรหรือยัง มันเลิกกันแบบสนิทหรือยังขาดหรือยังเนี่ย มันยังไม่ได้ขาด แต่มันก็คือมันพังแล้ว มันพัง มันจบ มันพังแน่นอน แต่เพียงแค่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะต้องรอเวลานะคะ คนคนนี้กำลังพยายามอยู่ กำลังพยายามที่จะนิ่ง กำลังพยายามที่จะเฉย กำลังพยายามควบคุมตัวเองนะคะ เพราะว่ามีไพ่คิงถือดาบนะคะ มาขยายไพ่หนึ่งดาบ นั่นหมายความว่าเขาพยายามหักห้ามใจตัวเองนะคะ กำลังหักห้ามใจตัวเอง แล้วก็กำลังเหมือนกับย้ายโฟกัสนะคะ มาสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ เรื่อง เรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของคนที่เขารักนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่สิบถ้วย คนคนนี้ค่อนข้างจริงๆแล้วตอนนี้เขาเริ่มกลับมารักครอบครัว เริ่มกลับมาโฟกัสเรื่องครอบครัว เริ่มกลับมาเห็นคุณค่านะคะของคุณ เริ่มกลับมารู้สึกแบบอยากกลับมาเหมือนเดิมอะ กำลังพยายามแก้ไขสถานการณ์อยู่นะคะ พยายามต้องการที่จะให้สถานการณ์มันดีขึ้น อยากจะให้มันจบวงจรอะไรที่แบบมันเป็นความทุกข์นะคะ คือกองนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าเขากำลังพยายามปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเอง โดยการที่ไม่ได้ไปโฟกัสหรือไม่ได้ไปให้ความสำคัญอะไรมาก เพราะไพ่ที่มันมันมาในแนวของ third party หรือมันมาในแนวของพวกสามดาบ สิบดาบ อะไรเจ็ดดาบเนี่ยมันไม่มีละ มันเป็นไพ่ของการที่เขาเริ่มนิ่ง เป็นไพ่ของการที่เขากำลังพยายามแก้ไขจัดการ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความแบบผิดหวังบ้าง เสียใจบ้างนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเรามัน มัน มันเคยมีอีกคนหนึ่งที่คอยแบบ support ความรู้สึกกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมันจะต้องพยายามตัดใจอะค่ะนะคะ แต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะโอนเอนมาในเรื่องของการที่เขาจะเลือกครอบครัวนะคะ เลือก เลือกที่จะแบบจะหันกลับมารักครอบครัว หันกลับมามีความสุขกับครอบครัวนะคะ เพราะว่าไพ่ที่เป็นความรู้สึกนึกคิดจิตใต้สำนึกแรกของเขาก็คือไพ่ครอบครัว สิบถ้วยนะคะ ควีนถือเหรียญในเรื่องของการเห็นคุณค่าในเรื่องของการกลับมาเห็นคุณค่าความสำคัญของครอบครัวประมาณนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีการเลิกลาแบบชัดเจน แต่เขากำลังพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะเฉย พยายามที่จะผูกติดตัวเองแบบไม่ให้ไปแบบไปทำอะไรที่ไม่สมควรจะทำอะนะคะ คือคนคนนี้คือพังคือพังจบคือจบนะ แล้วก็พยายามแก้ไข เขาพยายามที่จะดึงสติกลับมาอยู่กับตัวเองอยู่ พยายามตัดอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ยั่วยุทำให้เขาต้องกลับไปอยู่ในวงจรเดิมๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้คุณอาจจะต้องให้เวลากับเขานิดนึงนะคะ กองนี้ทิศทางไปทางที่ดี มีแนวโน้มว่าเขาจะตัด จะตัดขาดได้ นะคะ แต่ต้องให้เวลากับเขานิดนึง อย่าเพิ่งเร่งรีบ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปเพิ่งกด อย่าเพิ่งไปกดดัน เพราะเขาเนี่ยเริ่มแบบล็อกกุญแจแล้วนะคะ เหมือนกับเห็นไหมคะว่าไนท์ถือเหรียญ เอาแบบแม่กุญแจแบบหัวกุญแจคว่ำลงแล้ว แล้วก็ปิดนะคะ ยืนปิดเหมือนปิดประตูใจ เหมือนปิดปากประตูแล้วค่ะ เป็นมือที่โอบเข้าหากัน แล้วก็นกขึ้นไปเหยียบอยู่เนี่ยค่ะ นะคะ เหมือนกับ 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 เขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามอยู่ พยายามปิดใจ ปิดความรู้สึก ปิดกั้นตัวเอง ไม่ให้ไปสนใจ หรือไม่ให้ไป ไปตามทำอะไรตามอำเภอใจอะค่ะ แล้วก็พยายามที่จะกลับมาเห็นคุณค่าคนที่เขารักเป็นหลักนะคะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งเขากำลังพยายามที่ตัดอยู่ กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะคะ กองนี้ทิศทางดีอยู่นะ กองนี้ดูแนวโน้มว่าเขาน่าจะตัดใจได้ น่าจะทำใจได้จริงๆ ประมาณนี้นะคะ ก็จะดูแค่คร่าวๆเนอะ เป็นไกด์ไลน์ให้เท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็มันเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ทำได้คือปล่อยวาง ยอมรับ แล้วก็อาจจะต้องพยายามให้เวลากับมันนะคะ นะคะ เยียวยานะ รักตัวเองมากๆ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ